Xmax สีดำ สไตล์สปอร์ตหรูมากเลยนะครับ อันนี้สไตล์สปอร์ตนะฮะ อันนี้รถผ่านการตกแต่งมาแล้วนะ สวยมากเลยครับนะ มีไฟมีนี่ฮะตัวดิสเบรกมี control มีด้านหน้า ตัวไฟปุ่มปั๊มทุกอย่างสายหมดเลย คันเหยียบเป็น Xmax นะฮะตัวนี้ตัวแต่งนะ อันนี้สไตล์สวย อ๋อเขาปรับเป็นโช้คเดี่ยว เป็นโช้คเดี่ยวนะแถบแนวยาวมาให้นะฮะ อันนี้สวย อันนี้สวยของ Xmax นะ ออกไปทางสปอร์ตนะฮะ ออกไปทางสปอร์ตนะ ตัวนี้ปรับใหม่หมดเลย โอ้โหพรีเมียมมาก สวยมาก นะฮะ มีโลโก้ยามาฮ่านะฮะมีเบาะ มีปุ่ม มีฟังก์ชันที่จับนะฮะ กระจกด้านข้างโลโก้ยามาฮ่าอันนี้ พรีเมียม พรีเมียมดำนี่ฮะ สวยมากเลยครับ